ก็เลยอยากจะชวนมาวิเคราะห์ว่ามันมีความเป็นไปได้หรือมีอะไรสนับสนุนว่ามันออกมาจากห้องแลบจริง ๆ หรือไม่ผมก็ไปสัมภาษณ์นักไวรัสวิทยาครับเขาก็ชวนดูต้นตอโรคอุบัติใหม่ย้อนไปตั้งแต่ฝีดาษลิงที่กลับมาระบาดอีกครั้งในปีนี้ครับฝีดาษลิงนี่ระบาดตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับก็มาจากลิงแล้วก็สัตว์ฟันแทะแล้วก็มาสู่คน โรคเอดส์เนี่ยเริ่มเป็นโรคแรกๆที่เริ่มมีข้อถกเถียงว่าเอ๊ะมันเกิดมาจากคนไปมีอะไรกับลิงชิมแปนซีแล้วก็มาติดคนแล้วก็มาสู่คน
อืม
หรือมันหลุดออกจากการทดลองวัคซีนโปลิโอ อันนั้นเป็นข้อถกเถียงตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสอง แล้วนะครับแต่ว่าก็เงียบไปสุดท้ายคนก็เชื่อว่ามันมาจากลิงชิมแปนซีมาสู่คน
อามีสองกรณี ค่ะ
แล้วคนสู่คนนี่แหละ ทีนี้มาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไข้หวัดนกก็แน่นอนจากสัตว์ปีกตายกันจำนวนมากมันก็ติดมาสู่คนทีนี้ในส่วนของไวรัสตระกูลโคโรนาเนี่ยครับจะมีโรคซาร์กับโรคเมอร์โรคซาร์เนี่ยมีเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค้างคาวเนี่ยเป็นแหล่งรังโรคของเชื้อโคโรนาซึ่งสัตว์ตัวกลางก็คือพวกอีเห็นชะมดเนี่ยไปกินค้างคาว
อืม ค่ะ
แล้วคนก็มาติดจากเนี่ยสัตว์ตัวกลางที่เป็นชะมดอีเห็นเหล่านี้มาสู่คนเนี่ยครับแล้วก็จากคนก็ทีนี้แพร่ระบาดจากคนก็สู่คนโรคเมอร์ก็เช่นเดียวกันมีแหล่งรังโรคเป็นค้างคาวซึ่งก็มีตระกูลของไวรัสโคโรนาอยู่ อูฐไปกินค้างคาวนะฮะแล้วก็อูฐป่วยพออูฐป่วยเสร็จปุ๊บก็มาติดคนคนไปสัมผัสกับอูฐที่ป่วยพอติดมาจากคนก็เลยสู่คนก็เลยเกิดเป็นโรคเมอร์ทีนี้สองโรคที่มันเกิดจากโคโรนาไวรัสเนี่ยมันหยุดระบาดเร็วมากเลยแล้วก็ไม่ได้มีการกลายพันธุ์อะไรเหมือนอย่างโควิด
อา ค่ะ
สิบเก้า
อืม
โควิด สิบเก้า เนี่ยครับมันก็เลยมีคำถามว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือตัวนิ่มหรืองูไปกินค้างคาวแล้วป่วยแล้วคนที่ไปเดินตลาดอู่ฮั่นไปสัมผัสแล้วก็ไปกินต่อติดเชื้อแล้วก็กลายเป็นโรคระบาดจากคนสู่คนหรือมันหลุดออกมาจากห้องแลบกันแน่เพราะว่าคนที่ป่วยคนแรกก็เป็นคนจากนักวิจัยของสถาบันวิจัยไวรัสอู่ฮั่นเองนั่นแหละ
อา ค่ะ อื ม ค่ะ
ซึ่งสถาบันวิจัยอยู่ห่างจากตลาดเพียงแค่ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองมันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาวิเคราะห์กันว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะหลุดออกมาจากห้องแลบหรือไม่นะครับผมไปสัมภาษณ์นักไวรัสวิทยาก็คืออาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนาหน่วยงานก็คือไบโอเทคอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าอาจารย์เนี่ยเล่าให้เราฟังเฉยๆว่าคนในแวดวงวิทยาศาสตร์เขาถกเถียงอะไรกันแต่ตัวอาจารย์เองก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ชัดเจนว่าโควิด
โอ้ โอ้โฮ
สิบเก้า มีต้นตอจากอะไรกันแน่ครับ
ใหญ่ของของโควิด สิบเก้า ก็คือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่ไม่เหมือนกับโคโรนาไวรัสอื่นๆที่เราเจอในในอดีต อย่างไม่ว่าจะเป็นซาโควีหนึ่งที่เคยระบาดในเมื่อประมาณเกือบยี่สิบ ปีก่อนเมอร์สครับที่ติดติดต่อจากอูฐสู่คนที่ตะวันออกกลางเนี่ยลักษณะของไวรัสที่ติดจากจากสัตว์สู่คนจะเป็นลักษณะที่ที่เรามองแล้วจะรู้ว่านี่คือจากธรรมชาติ แต่พอเรามาดูตัวสารพันธุกรรมของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อว่ามัน มันเหมือนจงใจให้มันมีอยู่ ซึ่งมันมันทำให้หลาย ๆ คนมองว่าอันเนี้ยเหมือนธรรมชาติอาจจะสร้างขึ้นไม่ได้จริง ๆ ความคิดก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นฝีมือคนที่คนเนี่ยเอาสิ่งต่าง ๆ ที่อยู่ในสารพันธุกรรมเนี่ยใส่เข้าไปในไวรัสธรรมชาติ ให้มันมีความสามารถที่มีการแพร่กระจาย หรือมีการ ติดเชื้อจากคนสู่คนได้ดีกว่าไวรัสธรรมชาติโดยทั่ว ๆ ไป คราวนี้อีกความคิดหนึ่งที่บอกว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเขาก็พยายามจะไปหาข้อมูลในธรรมชาติว่ามันมีไวรัสในธรรมชาติที่หน้าตาเหมือนกับตัวนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่มันไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้หลายคนหนึ่งที่คิดว่าใช่เนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อีกคนที่บอกมันก็ใกล้เคียงนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ เราไม่สามารถคาดเดาทางธรรมชาติได้หรอกครับว่า จุดความแตกต่างประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยตกลงเป็นเพราะคนทำเพิ่ม หรือเป็นเพราะว่าธรรมชาติทำแต่เรายังหาไม่พบอะครับ ในแวดวงทางวิชาการเนี่ยก็จะมีความคิดที่ว่าถ้าใครสามารถที่จะไปเก็บเอาตัวอย่างจากค้างคาวมาแล้วมีการ sequence หรือมีการถอดรหัสพันธุกรรม แล้วเราเจอสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่มันอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยเราต้อง report เราก็ต้องรายงานพอหลังจากรายงานไปแล้วเนี่ย แต่ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมต่างๆ เราจะไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้นการรายงาน เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงเหมือนกับกรณีที่เราไปเพิ่มศักยภาพ หรือทำให้ไวรัสที่เราเก็บมาเนี่ยมันมีความรุนแรงสูงขึ้น เพราะฉะนั้นในทางวิชาการอ่ะมันจะหยุดอยู่แค่แค่รายงาน แล้วมีการที่จะบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะมีการกระโดด แต่หลังจากนั้นมาเท่าที่ผมดูเนี่ยจะไม่มีการทำอะไรเพิ่ม เพราะฉะนั้นในในมุมมองของนักวิจัยเนี่ยเราก็คิดว่าเก็บไว้แต่เรามีจรรยาบรรณของนักวิจัยว่าเราจะไม่เอามาใช้ในทางที่ผิด ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับที่เราจะเอาไปใช้ในงานวิจัยได้ เช่น มีการระบาดมาแล้วเราเปิดลิ้นชักมาแล้วเราเจอไวรัสจากค้างคาวที่เราเก็บไว้ สี่ห้า ตัว แล้วมันมีความใกล้เคียงกับตัวที่ระบาดจริง ตัวนั้นนะครับเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์แล้วสร้างวัคซีนได้เลย โดยไม่ไม่จำเป็นต้องไปแยกเชื้อไปทำต้นเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ แต่ในทางเดียวกันจรรยาบรรณเป็นสิ่งสำคัญมากครับว่าถ้าเกิดว่ามีการ อยากจะ รู้อยากทำอะไรแล้วเอาไปทำอะไรผิดๆเนี่ยมันเกินไปกว่าที่ความปลอดภัยเราจะมันมันจะอยู่นอกนอกนอกความปลอดภัยที่เราจะยอมรับได้เนี่ยก็อาจจะเป็นผลร้ายได้
อาจารย์อนันต์ก็ยอมรับนะครับว่าการเก็บเชื้อไวรัสจากค้างคาวเนี่ยมันคงทำได้ครับแต่ว่าต้องอาศัยจรรยาบรรณสูงมากเลยในการที่จะทำให้มันเนี่ยอยู่ของมันแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้หลุดออกมาจากภายนอกแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกก็คือว่า เราจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องค้นหาต้นตอของโควิด สิบเก้า ให้ได้เนี่ยถ้าถามนักไวรัสวิทยาครับคุณบุษรินทร์นักไวรัสก็บอกว่าจำเป็นว่าต้องหาต้นตอให้ได้เดี๋ยวเราสรุปจากที่